สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับองคมนตรีเป็นประธานในพิธีโครงการสืบสานงานพ่อต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย วันนี้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีประธานฝ่ายคฤหัสถ์พร้อมทั้งสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ประธานฝ่ายสงฆ์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสืบสานงานพ่อต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยณพุทธมณฑลตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยร่วมกับสถาบันสงฆ์และหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 และเพื่อให้พระภิกษุสามเณรที่ได้รับการถวายทุนการศึกษาพระราชทานมีโอกาสเสนอผลงานการศึกษาการปฏิบัติและการเผยแผ่พระพุทธศาสนา โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรเพื่อถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่ร่วมในกิจกรรมภายใต้นโยบายของมหาเถรสมาคมรวม 8 โครงการที่หอประชุมพุทธมณฑล ช่วงบ่ายพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมีการสวดมนต์บูชาพระด้วยภาษากลุ่มชาติพันธุ์ของโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกและการสาธยายพุทธมนต์ด้วยภาษาอังกฤษของมหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัยรวมทั้งการเสวนาจากรุ่นสู่รุ่นพระมหากรุณาธิคุณและสายทานปัญญาแห่งทุนเล่าเรียนหลวงผู้สนใจสามารถเข้าร่วมได้จนถึงวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ณพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดอุตรดิตถ์ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือไปติดตามรับฟังสรุปเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำในเขื่อนสิริกิติ์ที่เขื่อนสิริกิติ์อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ ปี 2567 ระดับน้ำเก็บกักสูงสุดในรอบ 13 ปีสามารถรับน้ำได้อีกร้อยละ 8.72 เขื่อนสิริกิติ์เป็นเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก่อสร้างขึ้นตามโครงการพัฒนาลุ่มน้ำน่านปิดกั้นแม่น้ำน่านณบริเวณเขาผาซ่อมตำบลผาเลือดอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ความจุอ่างเก็บน้ำ 9,510 ล้านลูกบาศก์เมตรผลิตไฟฟ้าได้ปีละประมาณ 1,000 ล้านกิโลวัตต์ได้ประโยชน์ด้านการชลประทานการบรรเทาอุทกภัยประมงและการท่องเที่ยว ตอนบ่ายร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมอบแก่สมาชิกกลุ่มศิลปาชีพบ้านห้วยต้าที่หอประชุมโรงเรียนบ้านห้วยต้าวิทยาประกอบด้วยกลุ่มทอผ้ากลุ่มแกะสลักกลุ่มภาพวาดดินสอและกลุ่มจักสานรวม37ถุงเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ จากนั้นติดตามการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพบ้านห้วยต้าตั้งขึ้นตามพระราชสวนีในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบ้านห้วยต้า ได้รับการฝึกอบรมการทอผ้าการแกะสลักและการจักสานเครื่องเงินที่พระตำหนักภูพิงราชนิเวศพระราชทานโครงการยุ้งฉางข้าวให้ราษฎรยืมข้าวไปรับประทานในช่วงที่ไม่มีข้าว รวมถึงพระราชทานเรือเพื่อใช้รับส่งผู้ป่วยกรณีฉุกเฉินและใช้โดยสารในหมู่บ้านในโครงการกองทุนเรือพระราชทานบ้านห้วยต้าด้วย องคมนตรีตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2568 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ช่วงเช้าฟังสรุปการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะต่างๆทั้ง 6 คณะและ 1 วิทยาลัยภายใต้เป้าหมายการขับเคลื่อนการพัฒนานักศึกษาด้านคุณภาพคุณธรรมและคุณค่าสู่ปรัชญาการเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ช่วงบ่ายองคมนตรีฟังสรุปการขับเคลื่อนกิจการนักศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยและระดับคณะมุ่งเน้นการสร้างทักษะชีวิตและอำนวยการให้มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เป็นบ้านแห่งความภาคภูมิใจใช้หลักการที่ว่า1นักศึกษา1อาชีพสำรอง1ศิลปะวัฒนธรรม1การพัฒนาท้องถิ่นกล่าวคือนักศึกษาทุกคนมีช่องทางอาชีพสำรองที่สอดคล้องกับสาขาวิชาเอกอย่างน้อย1อาชีพ มีศิลปวัฒนธรรมที่สามารถปฏิบัติได้จริงจนเป็นความสามารถพิเศษ1เรื่องและมีการลงพื้นที่ปฏิบัติงานหรือทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่นตามภารกิจของมหาวิทยาลัยราชภัฏ1พื้นที่ นอกจากเสริมสร้างความผูกพันท้องถิ่นยังประยุกต์ใช้ได้รวมทั้งประชุมหารือกับผู้นำนักศึกษาเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับกิจกรรมยกระดับศักยภาพนักศึกษา และได้ลงพื้นที่ที่อุโบสถกลางทุ่งวัดศพเปิงตำบลศพเปิงอำเภอแม่แตงเยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยอาทิโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรประเภทไพลพื้นถิ่นเพื่อเพิ่มโอกาสทางการค้าสมุนไพรไทยโครงการสานพลังวิศวกรสังคมขับเคลื่อนธนาคารเวลาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ องคมนตรีประชุมและติดตามความก้าวหน้าการจัดเตรียมงานโครงการหลวง 56 ประจำปี 2568 พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมการจัดเตรียมงานโครงการหลวง 56 ครั้งที่ 2/2568 ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ร่วมกับคณะอนุกรรมการฝ่ายสนับสนุนการจัดงานและผู้บริหารหน่วยงาน องคมนตรีมอบนโยบายการจัดงานโครงการหลวง 56 ซึ่งจะจัดขึ้นวันที่ 1 ถึง 12 สิงหาคม 2568 ภายใต้แนวความคิดน้ำพระราชหฤทัยจากฟ้าสู่มหานครเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์นายกกิตติมศักดิ์มูลนิธิโครงการหลวงและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิโครงการหลวง และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2568 ในงานจะจัดแสดงนิทรรศการเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณของสองรัชกาลด้วยแนวคิดกาแฟของพ่อหลวงจากต้นกาแฟเป็นแรงบันดาลใจในการศึกษาวิจัยและพัฒนากาแฟนิทรรศการผลิตภัณฑ์การค้นคว้าวิจัยตามพระบรมราโชบายนิทรรศการนวัตกรรมงานวิจัยจากดอกเอเดลไวส์ต่อยอดสู่การผลิตเชิงพาณิชย์รวมถึงการนำเสนอผลิตผลใหม่และผลิตภัณฑ์มากกว่า 1,000 รายการ องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดศรีสะเกษ พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ติดตามการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนสนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษาที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจจัดการศึกษาแก่เด็กด้อยโอกาสครอบคลุมจังหวัดบุรีรัมย์นครราชสีมาและชัยภูมิทั้งแบบอยู่ประจำและแบบไปกลับระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 และหลักสูตรปวช.ซึ่งบูรณาการกับสถาบันการศึกษาในพื้นที่ มีนักเรียน 883 คน เป็นโรงเรียนแรกที่นำหลักสูตรจินตคณิตมาปรับใช้จนประสบความสำเร็จ และพัฒนาเป็นหลักสูตรสอนในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศ ส่งเสริมทักษะทั้งด้านคุณธรรมจริยธรรม การสร้างหุ่นยนต์ coding และ AI น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ให้พึ่งพาตนเองได้ ช่วงบ่ายไปที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 29 อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 แบบอยู่ประจำ แก่นักเรียนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและสุรินทร์โดยเฉพาะแถบชายแดนไทยกัมพูชาที่ด้อยโอกาสและขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีนักเรียน 589 คน โอกาสนี้มีพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โรงเรียนมุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาและชุมชน ถือผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการอ่านและเขียนภาษาไทย เนื่องจากส่วนใหญ่ใช้ภาษาถิ่นสื่อสาร เช่น ภาษาลาว ภาษาเขมร ภาษาส่วย และภาษาเยอ ส่งเสริมทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ และกีฬา เพื่อให้มีความรู้ความสามารถตามความสนใจ เป็นการสนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นประธานงานเฉลิมฉลองครบรอบ 92 ปี โรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นประธานในพิธีสงฆ์และพิธีบวงสรวง เนื่องในโอกาสครบรอบ 92 ปี โรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง และครบรอบ 20 ปีการก่อตั้งมูลนิธิศาลาเฉลิมกรุง ศาลาเฉลิมกรุงถือกำเนิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ที่พระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ถึง 9 ล้านบาท สร้างโรงมหรสพที่ทันสมัย และยิ่งใหญ่ที่สุดของเอเชียในสมัยนั้น พระราชทานชื่อศาลาเฉลิมกรุง เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งการเฉลิมฉลองกรุงเทพมหานครครบรอบ 150 ปี และเสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาฤกษ์ด้วยพระองค์เอง เปิดทำการเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2476 ที่ผ่านมาโรงมหรสพหลวงแห่งนี้เป็นทั้งโรงภาพยนตร์ โรงละคร สถานที่จัดการแสดงสำคัญ เป็นสัญลักษณ์แห่งการนำเสนอศิลปะวัฒนธรรมประจำชาติ และจัดการแสดงสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการต่อยอดด้านศิลปะวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่อง มีการแสดงชุดวงวานวานอนประทานพรของนักแสดงโขนศาลาเฉลิมกรุง กล่าวถึงหนุมานทหารเอกพระราม และเป็นสัญลักษณ์การเชิญเหล่าพญาวานรร่วมเฉลิมฉลองประทานพรมงคล ให้โรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงเจริญรุ่งเรืองสืบไป นอกจากนี้มีพิธีมอบทุนมูลนิธิสวัสดิการนักแสดงแก่นักแสดงอาวุโสที่มีปัญหาสุขภาพเพื่อเป็นเงินทุนรักษาพยาบาล คณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ตรวจเยี่ยมโครงการที่จังหวัดนคร